ต่อไปนี้เข้าเทียบทุลา ชื่อที่ยาวที่สุดในสนามวันนี้ครับพี่น้อง
โอ้โห
ณัฐปวินสาวสวย ยุพาพร
แม่ชื่อยาวเหลือเกิน
จะอยู่ร่องน้ำแดง
อ่าฮะ
ร่องน้ำน้ำเงินทีมงานจากสุโขทัยครับ ทีม
ฟังประ ฟังประวัติครับผู้จัดการณัฐปวินสาวสวยยุพาพรประเภทสิบสองฝีพายน้ำแรกไม่แกะกล่องของช่างโอ
เออ
เรือรักของท่านรองไพศาล
ครับ
โดยโค้ชสิทธิชัยศรีโสภาหรือว่ากัปตันเอ็มที่มาของชื่อเรือลำนี้เท่าที่ผมพอจะทราบ
ว่า
ก็เป็นพระหลานชายของหลวงพ่อหน่องซึ่ง
อ๋อ
พระองค์นี้ท่านได้มรณภาพไปแล้ว
อ๋อ
วัดทะลอ
ครับ
จึงตั้งเป็นมงคลนามให้กับเรือประเภทสิบสองฝีพายในนามของณัฐปวินสาวสวยยุพากร
ณัฐปวินสาวสวย ยุพาพรออกมาแล้ว
เอาละเว้ยเจ้าภาพวัดทรออยู่ในร่องน้ำแดงในร่องน้ำแดงถูกโฉลกกับฝั่งวัดอีกแล้วถูกโฉลกกับฝั่งวัดอีกแล้วแต่ว่าถ้าจะพูดกันเรื่องจริงก็คือผมเคยเป็นฝีพายมาก่อนฝีพายถ้าพายหน้าวัดทรอถ้าใครอยู่ฝั่งหน้าวัดละเมืองเอ้ยพายอ้อมโค้งพายอ้อมโค้งพายอ้อมโค้งเอาละเว้ยเรือจะพาพายอ้อมโค้งพายอ้อมโค้งถ้าเสียท้ายมาไหวหลวงพ่อหินแล้วมึงจบข่าวแล้วเลยหรือว่ากองนาวากองนาวาพายสบายกว่าเพราะตัดสายน้ำตัดสายน้ำแต่ว่าที่นี่เขามีธงบังคับไว้ท่านจะพายในลู่น้ำเงินพายในลู่น้ำเงินระหว่างกลางระหว่างกลางออกนอกธงก็แพ้ฟาวได้ถือว่าตั้งใจรับสายน้ำไปใหญ่เลยเว้ยดูว่าเรือล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินนั่นคือกองนาวาไล่ขยี้จากวัดปากพระจากบ้านปากพระอำเภอเมืองสุโขทัย
จากสุโขทัยครับไม่แน่จริงไม่กระเหลี่ยมกระเหลี่ยมแต่แล้วจะแถมาถึงที่หน้าวัดทาลอครับอัดบี้ขยี้กันมาต่างโขนต่างจำต่างโขนต่างอัดกับร่องน้ำร่องน้ำแดงในนาของณัฐปวินสาวสวยยุพาพรเริ่มได้ทาได้ทางได้ทีเริ่มตีแรงแซงหนีมาเล็กน้อยที่ปานกลางแต่ว่ากองนาวาก็ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เริ่มตะโกนตะกามตะเกียกตะกายไล่บี้มาจะขึ้นมาทันไม่ทันร่องน้ำร่องน้ำแดงติดเทอร์โบติดเทอร์โบหนีแล้วจ้า
ถ้ามองตามสายตาลอดใต้สะพานมาเป็นแนวของล่องน้ำแดงณัฐปวินณัฐปวินสาวสวยสาวสวยยุพาพรนำมาแบบชนิดว่าสบายสบายพายแบบสบายสบายล่องน้ำน้ำเงินก้องนาวารู้ตัวเป็นรองทำให้ณัฐปวินฉีกหนีไปแล้
อีกประมาณห้าสิบเมตรสุดท้ายก้องนาวาตกที่นั่งลำบากเมื่อวานนี้บอกว่าโชว์ฟอร์มเก่งแต่วันนี้ณัฐปวินสาวสวยยุพาพรเก่งกว่าเว้ยเก่งกว่าดึงยาวสาวชากบอกว่าถ้าแพ้แพ้ขาบ้านแต่วันนี้ไม่แพ้แล้วเว้ยฉีกหนีเข้าเส้นชัย
ว ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงสีแดงครับให้กับณัฐปวินสาวสวยยุพาพรเป็นเรือชนะครับณัฐปวินสาวสวยยุพาพรชนะนาบาตะเวงครับพี่น้อง
เอออี